สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ ระยอง สถานที่หม่องสิทำการแสดงครับพี่น้องครับ มาฮอดมาถึงแล้ว โอ้ เป็นสถานที่กว้างอยู่พี่น้องกว้างพอสมควรอยู่ กว้างคักอยู่หั่นเถอะไปกว้างเติบอยู่ รถบัสมาฮอดแล้ว 3-4 คันฮอด 4คัน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับมาแต่เช้าแท้ลูก
อันเพิ่นสิมาฮอดเช้ากว่านี้ล่ะครับพ่อแต่ว่าหั้นจอดพักอยู่
เจ้ อ๋อๆๆ
แวะพักอยู่เทิงทางด่วนพู้น
เจ้
บ่ไหวครับผม
เอาดีแล้วดีแล้ว
แม่นเพราะว่า
บ่ไหวก็คือพักนะ
ครับดีกว่าเกิดภัยอิหยังขึ้นมาปลอดภัยไว้ก่อน
อันนี้บ่ไหวพ่อก็จอดพักคือกัน
เอาพ่อมาจั่งใด
พ่อรถบัส
เอาพ่อขับเองติ
โอ้ยพ่อนอนเทิง
อ๋อ โอ๊ยก็นอนเทิงรถ
พ่อนอนพักอยู่เทิงหั้น <coughs> บ่ไหวพ่อก็นอนพัก
<laughs> บ่ไหวก็นอนพัก
นอนพักนอนพัก
บ่แม่นความพ่อล่ะ
เออ
ก๋วยเตี๋ยวแล้วบ่ครับพ่อกินข้าวบ่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวบ่
แม่น
โอ้
ว่าแซ่บๆครับพ่อ
คือรู้จักแท้ก๋วยเตี๋ยวแหม
หั้นแหล้วโอ้บอกได้ว่าหมดมื้อพร้อม
เนาะ โอ้ย
ทีมงานเขาบ่ทันได้ตื่นก็หลายคนบ่ทันมาก็หลาย
แม่น
หมดมื้อขายจนเบิดแล้วมื้อนี้
ส่ำหนูตกถังข้าวสารแล้วมื้อนี้
โอ้ยสุดยอดแล้ว
โอ้
โอ้มื้อนี้สถานที่ถือว่าเยี่ยมเลยครับ
เออแสดงว่า
ห้องน้ำก็มี
<coughs> ดังดีดิ
พื้นที่ก็กว้างดี ครับผม
สุดยอดเลยอาบน้ำ5 บาทบ่
บ่รู้คือกันครับพ่อ ก็สิบ่รวมเลยบ่ครับว่าสัก10 บาทบ่เกินนี้ดอก
ประมาณนี้แหละ
ห้องน้ำใหญ่พร้อมเดะ
นี่แหละเฮ็ดใหญ่ๆจั่งซี้แล้วมันดีแล้วอย่าเฮ็ดน้อย
รองรับคน
สองห้องสามห้องคน300-400โอ้ย
เอ้บ่ได้การแล้วว่ะ
สิเข้าเรียงแถวกันสำราบอยู่
รถผู้ใดครับ
ฮะ
รถผู้ใดครับ
จักเด้อบัด รถไผวะ
คือบ่คุ้นหน้าคุ้นตาซื่อๆ
เนาะ 186
กว้างดีขนาด
<coughs> ได้การเลยสถานที่มัน
แม่นครับโอ้ยอยากได้จั่งซี้ซุมื้อเดะ
แม่นเนาะ
แม่นครับ
แคบๆก็คือโอ้ยพ่อก็บ่มักคือกัน
โอ้บ่ทางเทื่อแบบว่ารถ
ยกของเป็นเกือบกิโลก็บ่มักคือกัน
ทีมงานมา คืออั่นงานวัดโกกากแหมแต่วัดโกกากนี่งานใหญ่เด้อพ่อยอมรับอีหลีว่างานเพิ่นใหญ่แรง
เนาะ ใหญ่
ใหญ่แรงแล้วบัดทีนี้แบบขนของบัดนี้โอ้ยสนั่นหวั่นเวิดย่างจักเทื่อ
โอ้พอได้ฝาก ของเขามาฝากใส่รถอันมา หันยกนี่โอ้ยตายคาหม้องเลย
โอ้ไกล
หันพ้อจั่งซั้น10งาน ขอลาเลย
โอ้ ตาย ไล่เข็ดบัดนี้ <laughs> แล้วก็พ่อพักผ่อนครับผม
แม่น เอาไปพักผ่อนพักผ่อน
ครับ พี่น้องชมบรรยากาศก่อน
สิพาพี่น้องชมบรรยากาศยามมื้อเช้ายามมื้อเช้าหม้องสถานที่การเล่น
ก๋วยเตี๋ยวค่ะพ่อ
เบิ่งเอากินลองกิน ก๋วยเตี๋ยวอะไรคือเป็นเส้นงอๆจั่งซั้น
ก๋วยเตี๋ยวเส้นมาม่าค่ะ
นี่เออมาม่าแต่นั่นเฮ้ย แซ่บบ่หั้น ไทยก็เลียเสาดีเนาะ แม่นโอ้สุดยอดเลย <laughs> โอ้ยโซเฟอร์ได้เพิ่นนอน โคตรว่ามันหยังซั่น
ทานเตี๋ยวฮะ
เอาเลย เอาเลยฮะ
นะครับ
เอาเลยฮะ เอาเลยฮะ อ๋อ <coughs> บู๊ รถตู้คันนี้แหม ว่าสีหวานแหววงามจัง
สีนวลจันทร์
เด้ สีชมพูอย่างดี ป๊าด
เห็นได้ข่าวแว่วๆ เขาบอกจะเอารถบัสเนี่ย
ฮะ
อาจารย์ตีคันเดียวไปจอดอยู่นู่นฝั่ง แล้วให้เดินมาเอง
ไผได้ยินข่าวมาแต่ไสเดี๋ยวเว้าจะแจ้งมึงกันนะ
เขาบอกเขาหมั่นไส้อาจารย์
สถานที่กว้างปานนี้
เขาบอกหมั่นไส้อาจารย์ใจเออ
เด้
ให้ไปจอดไกลๆ นู่นไปจอดถึงเซ็นทรัล
อ๋อ หมั่นไส้อาจารย์ใจ
เออ
อะไรเรื่องฝนผมชอบอยู่แล้ว
เหรอ ไม่ให้ไปจอดเซ็นทรัล เอาไว้ให้จอดเซ็นทรัลน่ะ นู่นนะ ประมาณกิโลกว่าอยู่เซ็นทรัลไปจอดแล้วก็เดินมา
นี่เป็นคำสั่งใช่ไหม
เป็นคำสั่งครับ เฉพาะรถอาจารย์นักดนตรีคันเดียวครับ
ใส่แมคโครอยู่ไสนี่
แมคโครอยู่นี่ดิ ฝั่งขวา เซ็นทรัลก็อยู่ฝั่งขวา
อ๋อ ใกล้บ่ อยู่ใกล้บ่
เนี่ยเดินออกไปก็เห็นแมคโครเซ็นทรัลเลย
อ๋อ อ๋อ วันนี้เราจะได้ไปเที่ยวห้างเลย
ใช่ครับ ห้างนาก็มีครับ ตรงนั้นก็มี
ฮะ
อาจารย์ใจไปเที่ยวห้างครับผม เขาบอกครับ ถังรวมครับผม
โอ้ เราจะได้ไปเที่ยวห้างกัน ติดๆ กับแมคโครครับพี่น้องครับ นี่บรรยากาศยามมื้อเช้า สถานที่สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ อยากพ้อจังซี่ อยากจนฮอดมื้อเมือเด้
เวทีมากี่คันเนี่ย
เวทีมีอยู่ทั้งหมด รถ 8-9 คันนะ
นี่มาครบแล้วเหรอ
ยังมาไม่ถึงกัน
ที่ดีไหมเนี่ย
ดีเนี่ย สุดยอดเนี่ย
สุดยอดเลยไหม
สุดยอด
ตั้งแต่เล่นมานี่ดีสุดไหมเนี่ย
นี่คือมาตรฐาน
ฮะ
มาตรฐานของสถานที่เลย
เหรอ
ใช่ เนี่ยแบบนี้นะมาตรฐานดี
มาตรฐานดีต้องมาเล่นบ่อย
เริ่มตั้งแต่ลงกรุงเทพฯ มาวันแรกเจอเลย สถานที่แคบมากวัดโกกกาก ใช่ <coughs> ได้ยกของเป็นกิโลเลย
นี่ไลฟ์อยู่
นั่งอัดคลิปอยู่
อัดไว้อะ
อัดคลิป อัดคลิป
เมื่อคืนกี่คนอะ
เมื่อคืนคนเยอะนะ คนเยอะมาก
เหรอ
ที่นวนคร
นวนครมันดงอยู่แล้วนี่
ไปนวนครไม่ผิดหวัง คนเยอะ
เตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บ เสียตังค์ เสียใจกันนั่งต่อไป
ซอยจุหรือเปล่า ห้องน้ำทราย รถตู้มาแล้วพี่น้องคันหนึ่งแหละ โอ้ได้ขายดีแท้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย นี่เป็นตลาดเนาะ อ๋อ มันก็บ่มีห่มเนาะ <laughs> สงสัยมันสิเป็นเดินตลาดพี่น้องสถานที่ตลาด ตลาดนัดนะครับ <coughs> นี่ครับ โอ้แถวนี้มีห้างหลายพี่น้อง รถบัสเข้ามาครบแล้วครับพี่น้องครับเดินตั้งแต่รถเวทีรถ คอนวอยรถ ต่างๆยังมากันบ่ทันครบ นี่คือบรรยากาศยามมื้อเช้าของสถานที่หม้องเล่นที่จังหวัดระยองข้างแมคโคร ข้างแมคโครครับข้างห้างแมคโครกัน พี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจครับพี่น้องครับมื้อแลงนี้เด้ออยู่ที่ระยอง อยู่ตรงข้ามกับแมคโครครับพี่น้องครับ เอาโอเคครับคลิปนี้สินี้พอแม่นที่คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ